สวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับพี่ชัยยงอยู่ในสายนะครับ
พี่ชยงคะเห็นว่าเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณ บ้านบือราแงตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสค่ะ สรุปเรื่องนี้ที่มาที่ไปแล้วก็ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเหตุการณ์นี้นะน้องเก่งน้องสตางค์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนก็คือวันนี้ครับเวลาศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
น.นะครับ ในขณะที่ครับเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับร้อย สี่แปดหนึ่งหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งนะครับใช้รถ หุ้มเกราะนะครับรวมทั้ง เจ้าหน้าที่ของสภ.แว้งนะครับซึ่งใช้รถปิกอัพนะครับลาดตระเวนในบริเวณ เส้นทางนะครับ เป็นเป็นเส้นทางที่ใกล้กับโรงเรียนบ้านบือราแงหมู่สามตำบลโต๊ะเดงอำเภอสวยปาดีจังหวัดนราธิวาสครับนะครับขณะที่ลาดตระเวนอยู่นะครับเพื่อที่จะ คุ้มครองเส้นทางดังกล่าวนะครับ ให้มีความปลอดภัยก็มีคนร้ายนะครับใช้ระเบิดแสวงเครื่องนะครับ น้ำหนักนะครับประมาณยี่สิบกิโลกรัมครับนะครับนะฝังไว้ที่ใกล้กับถนนนะครับที่รถวิ่งผ่านเมื่อรถลาดตระเวนผ่านนะครับก็มีการจุดระเบิดขึ้นทำให้รถหุ้มเกราะได้รับความเสียหายนะครับ เป็นรถของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับสี่แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชุดชปนะครับของทหารพรานนะครับได้รับความเสียหายและรวมทั้งรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แว้งนะครับซึ่งขับมา ไม่ได้มีหน้าที่ในการลาดตระเวนนะครับแต่ขับมาในบริเวณนั้นด้วยนะครับเกิดเหตุขณะที่ขับตามหลังรถของทหารนะครับก็ถูกสะเก็ดระเบิดรวมทั้งถูกยิงด้วยนะครับเพราะว่ามีการ ใช้ระเบิดแสวงเครื่องนะครับซึ่งเรียกว่าเหตุห้าหนึ่งหนึ่งและก็วสิบเก้านะครับก็คือมีการซุ่มยิงทำให้มีทหารได้รับบาดเจ็บนะครับจำนวนสี่นายนะครับแต่ที่ทราบชื่อแล้วสองนายคือจ่าสิบเอกปิยะอินทโกศรีนะครับและก็อาสาสมัครทหารพรานสุริยาวุฒิช่างเกวียนดีทำหน้าที่พลขับนะครับ ติดอยู่ในรถนะครับจะต้องใช้รถกู้ภัยเข้ามาตัดทางแล้วก็ช่วยเหลือนำตัวออกส่งโรงพยาบาล ในพื้นที่ครับคือสวยปาดีนะครับซึ่งขณะนี้ครับกำลังพลทั้งสี่นายนะครับได้รับบาดเจ็บไม่มากนักนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือให้อยู่ในอาการปลอดภัยนะครับหลังจากเกิดเหตุครับตอนนี้ก็มีการปิดถนนสายดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการส่งกำลังของทหารตำรวจนะและก็ชุดพิ